ตอนนี้เราก็จะขับรถออก กลับบ้านนะครับ ก็ถ่ายให้ดูอีกเที่ยวหนึ่ง ตอนนี้สวนก็จะดูทางซ้ายมือเรา ซ้ายมือของทางอ่า นะครับ สวนก็จะอยู่ซ้ายมือของทาง ก็ยี่สิบไร่ไร่หนึ่งยี่สิบต้นก็เท่ากับสี่ร้อยต้น หลังบ้าน หลังหลังหลังปางอ่ะ เขาทำหญ้าสักติ๊กเตียนเลยนะ ตรงหลังครัว ทำหญ้าทำหญ้าเกลี้ยงเลยนะ
อ๋อ ที่สวนปาล์มอะครับ
เออแต่ที่มันไม่กี่ไร่ไง
อืม
หญ้าแย่งอาหารกินหมด
อืม มันเป็นสองรุ่นอยู่อันนี้รุ่นอายุจะเยอะกว่า
อ่า
ก็สองปี
ก็เป็นสวนปาล์มสองรุ่น
ดันที่สูงโคกสูงนี่
กี่ปีก็กี่ปีอ่ะ
รุ่น รุ่นจะน้อยกว่า
บนโคกนี่อายุจะน้อยกว่า บนโคกนี่กี่ไร่ดิ ห้าไร่ได้ไหม
ประมาณนั้นนะครับ
อืมห้าไร่อ่ะ
ประมาณสี่สี่ไร่
อืม อายุน้อยกว่า ต้องใส่ปุ๋ย ก่อนใส่ปุ๋ยก็ต้องทำหญ้าก่อน ต้องทำหญ้าก่อนเรื่องใหญ่เลย ครับตอนนี้ก็มาสุดทางนะสุดทาง เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายเป็นทางใหญ่นะครับกลับบ้าน อ่า อ่า อันนี้ก็คือด้านหน้า อันนี้ก็ถึงถึงเขตนะสุดเขตนะด้านหน้า ถึงเขตสุดเขตนะ ตรงนี้คือเขต เขตด้านหน้าครับ เออไม่ได้อะ น่าจะแคบหน่อย